สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวนะคะ เราจะไปที่กรุงเอเธนส์ค่ะ ที่ประเทศกรีซ เราจะเริ่มเดินทางกันแล้วค่ะ ไปกันค่ะ เราเริ่มจากขับรถจากเมืองสตุตการ์ดนะคะ ที่พวกเราอยู่ ไปที่สนามบิน Karlsruhe ที่ Baden-Baden นะคะ ขับไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ถึงสนามบิน นี่คือภายในบริเวณสนามบินแล้วนะคะ รอบๆนอกมีลานจอดรถ
Wagen. Alles hier, ne?
มีอาคารต่างๆนะคะ วันนี้พวก เรา
Ja, hier. Ah ja.
จะฝากรถไว้กับ
Gut.
บริษัทรับฝากรถนะคะ Baden Air Park
Da ist das vielleicht.
ก็จะมีพนักงานของบริษัทมารับเอารถของเรานะคะ เอาไปจอดเอาไปเก็บไว้ที่ที่สำนักงานของเขานะคะ พวกเราก็เนี่ยเขาก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถน่ะนะคะ ก่อนที่จะรับรถไป เพราะว่าเวลาเรากลับมารับรถเนี่ย รถจะได้อยู่ในสภาพเดิมนะคะ หลังจากมอบรถไปเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็เข้ามาภายในตัวอาคาร เพื่อที่จะ เข้าไปที่เกตทางขึ้นเครื่องบินน่ะนะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้นะคะ ต่อแถวยาวไปนะคะ เพื่อที่จะไปในจุดที่ เข้าไปที่เกตที่ทางขึ้นเครื่องนะคะ ตรงนี้จะเป็น passport control แต่พอเราไปถึงแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่า ต้องไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินก่อน เพื่อเขาจะได้เช็คเอกสารต่างๆเกี่ยวกับโคโรนาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องเดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินค่ะ เพื่อที่จะ ให้เจ้าหน้าที่ของสายการบินน่ะนะคะ เช็คเอกสารเกี่ยวกับ โคโรนาของพวกเราทั้งหมดที่พวกเรามี เช่นวัคซีนพาสปอร์ต หรือใบตรวจโควิดในกรณีที่คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือฉีดวัคซีนยังไม่ครบเนี่ยนะคะ แต่ของพวกเราฉีดครบและผ่าน สิบสี่ วันแล้วค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ เสร็จจากเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินแล้วนะคะ เราก็ได้ใบ เอกสารเล็กๆมาใบหนึ่งเพื่อยืนยันว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปในเกตได้แล้วค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะ ที่ เกตที่ประตูรอขึ้นเครื่องค่ะ ที่สนามบินบาเดนบาเดนนะคะ ก็มีที่ให้นั่งข้างนอกด้วย นั่งรอ สำหรับผู้โดยสารที่เข้ามาแล้วมารอที่เกตนะคะ สามารถมานั่งตรงนี้ได้ นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ มีสนามเด็กเล่นด้วย ให้คนนั่งรอด้านนอก ฝั่งโน้นเป็นสนามบิน เป็นรันเวย์ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เกตค่ะ เรารอขึ้นเครื่องนะคะ เที่ยว เอ่อ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้ว่าจะซื้ออะไรมาดื่ม แต่คิวยาวเลยนั่งรอค่ะ ถึงเวลาจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ คนเข้าแถวรอที่ ประตูทางออกจะไปขึ้นเครื่องน่ะนะคะ คิวยาวเหยียดเลยนะคะ แต่ว่าไฟล์นี้เต็มค่ะ รอออกจาก ตัวอาคารนะคะ ก็ไปขึ้นรถบัสค่ะ ก็ไปที่เครื่อง นั่งรถบัสมาจากตัวอาคารนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็มาขึ้นเครื่องนี่ค่ะ นี่เราจะบิน Ryanair นะคะ ไปที่กรุงเอเธนส์ค่ะ นี่คือบรรยากาศสนามบิน Karlsruhe ที่ Baden-Baden นะคะ ลงจากรถบัสแล้ว ผู้โดยสารก็รอขึ้นเครื่องค่ะ เข้าคิว มีทางขึ้นสองทางค่ะ แต่คนเยอะ ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เครื่องเต็ม คนละที่ เราบินจากสนามบิน Karlsruhe นะคะ ประเทศเยอรมนีมาที่สนามบินกรุงเอเธนส์นะคะ ประเทศกรีซ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆค่ะ พอมาถึงนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจเช็คเอกสารเกี่ยวกับ โคโรนาเกี่ยวกับ vaccine passport หรือ โคโรนา test นะคะ แล้วก็ไปรับกระเป๋า ส่วนพวกเราไม่มีกระเป๋าโหลดนะคะ มีแต่เป้ใบเดียว ก็เดินออกมาเลยค่ะ ตอนแรกเรากะว่าจากสนามบินเข้าไปที่ในเมืองในกรุงเอเธนส์น่ะนะคะ ที่จะไปโรงแรมที่พวกเราพัก
I think information is somewhere there.
เราจะไป ด้วย รถไฟใต้ดิน แต่ตอนนี้มัน เลยเวลา ห้าทุ่มครึ่งไปแล้วนะคะ รถไฟใต้ดินหมด พวกเราเลยต้องไปรถบัสค่ะ สาย เอ็กซ์ เก้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะซื้อตั๋วแบบแพ็กเกจ สาม วันค่ะ ใช้ได้ทั้งรถบัสและรถไฟใต้ดินตลอดเวลาค่ะ นั่งรถเมล์มาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ และพวกเราก็มาลงป้ายรถเมล์ที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมฮิลตันนัก แล้วก็เดินข้ามถนนมาเช็คอินที่โรงแรมฮิลตัน คืนนี้เรานอนที่นี่นะคะ ฮิลตันเอ